เอาแล้วทางเดินนั้นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปเดิน
หนูนึกว่ามันซุด มันหายไปทั้งขาเลยอ่ะ เขาช่วยช่วยเขาหน่อย
เอาลงมาสักทีเถอะ จะสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
Hello, what's up, man? Yo, my name is Vanessa.
เป็น
I come from Chonburi. I am, I am, I have a happy American.
อ่อมเอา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 อ่อมสักถ้วยไหมครับ
Um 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 เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยแหละทะเลหมอกแล้วนุลีนุลีมุมนี้เลยนุลีมุมนี้มุมนี้มุมนี้
ก็เก็บภาพประทับ
ได้ครับคือเอาคือข้างบนเนี่ยเอาให้เต็มที่ไปเลย
จิตใจตาตึง
อ่าถ้าเกิดว่ายัง
เป็นไงครับพี่หนุ่มครับ อาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นแดด
อ๋อ
น่าจะเป็นแดด
มันมันแกล้งครับเพื่อสร้างบรรยากาศเราต้องทำเป็นนะจริงๆไม่มีอะไรครับ
อืมให้มันจิต จริง ๆไม่มีอะไรใช่ไหมพี่ยาดมไหมครับ
นะ ดีครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะก่อตัวเป็นลักษณะเหมือน
รูปนี้รูปนี้ work ว่ะ
ทะเลหมอกแล้วนะครับ
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเข้าไป ไป